และคลิปนี้นะคะ นกจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับแมมอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่นกเองหลงไหลในสีดอกแล้วก็รูปดอกของเขามากๆเลยนะคะ นี่ก็คือแมมเทเลเซ คนไทยก็เรียกเทเลเซ ภาษาอังกฤษก็เรียก Mammillaria theresae เหมือนกันค่ะ ยังไม่มีชื่อไทยโดยเฉพาะนะคะ ก็คือใช้ทับศัพท์เรียกเหมือนกันไปก่อน ความน่าหลงไหลในตัวแคคตัสสายพันธุ์นี้นะคะ ก็คือเขาให้ดอกสีม่วงนั่นเองนะคะ สีจากคลิปอาจจะดูเป็นสีชมพู แต่สีจริงๆแล้วจะเหลือบออกม่วงๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีไส้กลางเป็นสีขาว เกสรเป็นสีเหลืองค่ะ ลำต้นก็ออกเป็นสีแดงๆเข้มนะคะ แล้วก็มีขนหนามนิ่มๆเป็นสีขาวๆเหมือนกับขนนกค่ะ ลำต้นเป็นทรงกระบอกสูงขึ้นมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ให้ดูดอกชัดๆนะคะว่าสีสวยมากแล้วก็ดอกใหญ่เท่ากับเหรียญสิบบาทเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้นกขึ้นต่อกราฟไว้นะคะ ต่อกราฟต่อสามเหลี่ยมนั่นเอง ใครที่ชื่นชอบแคคตัสสายพันธุ์แมมนะคะ นกก็อยากจะแนะนำสายพันธุ์นี้นะคะ แมมเทเลเซ ให้เพื่อนๆได้ลองหามาสะสมกันดูค่ะ รับรองว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ได้มาครอบครองแล้ว เลี้ยงแล้วดอกออกแบบนี้นะคะ ชื่นใจแน่นอนค่ะ ปกติแล้วเราจะเห็นแคคตัสมีดอกสีชมพู สีเหลือง สีแดงนะคะ แต่ว่าสำหรับแมมสายพันธุ์นี้ออกดอกสีเหลือบม่วงค่ะ คือตอนที่นกถ่ายคลิปเป็นช่วงเช้านะคะ แสงแดดก็จะมากระทบทำให้ความม่วงเนี่ยจะออกม่วงชมพูนะคะ แต่จริงๆแล้วสีของเขาเป็นสีม่วงนะ สำหรับการขยายพันธุ์นะคะ ในในประสบการณ์ของนกเนี่ย นกเชื่อว่าการขึ้นต่อกราฟกับการชำหน่อเป็นวิธีการที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าเขาให้ดอกค่อนข้างที่จะยากนะคะ ต้องใช้จังหวะความสมบูรณ์ของลำต้น ใช้เวลานานสักหน่อยค่ะ ลักษณะลำต้นของเขาเนี่ยไม่ได้ยืดนะคะ แต่ว่าลำต้นจะเป็นทรงกระบอกแบบนี้ แล้วก็ดอกสามารถบานได้ สองถึงสาม วันค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นเป็นหูกระต่ายอันนั้นคือนกตัดด้านบนนะคะ เขาก็เลยแตกหน่อออกมา ก็ถือว่าการกราฟเนี่ยทำให้หน่อมาเร็วมากๆเลยค่ะ ชุดนี้นะคะเป็นการกราฟตอหนามดำญี่ปุ่นค่ะ ก็ส่งได้เร็วค่ะ ส่วนต้นที่ดอกนะคะก็คือตอสามเหลี่ยมอันนี้เร็วกว่าตอหนามดำญี่ปุ่นมากๆเลยค่ะ ดอกสวย ลำต้นสีสวย ขนหนามสวยไม่ตำมือนะคะ อันนี้นกชอบมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นแคคตัสอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองหามาสะสมดูค่ะ การเลี้ยงดูนะคะ เลี้ยงบนตอกราฟแบบนี้ก็ไม่ยากเลยก็คือ การรับแดดก็ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน ส่วนการรดน้ำตอกราฟก็ สาม วันนกก็จะรดหนึ่งครั้งนะคะ รดให้ชุ่มไปเลย ตอกราฟเลี้ยงง่ายอยู่แล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นไม้สะสมอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่น่าสนใจที่นกอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆวันนี้ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ